วันนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยวงานนะครับวันสุดท้ายของวัดพระเจ้าใหญ่นะ นี่ วันนี้คนเยอะมากนะครับสำหรับที่วัดนะครับ ขอบคุณสุดหล่อด้วยนะครับมาแบกกล้องให้นะครับ ว้าไปไหนก่อนดี ไม่มีที่เดินเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านขวามือจะเป็นเวทีหมอลำนะครับ
มาขายเสื้อผ้าอยู่ตลาดก็บ่เห็นเลยล่ะ แล้วเด็กน้อยคนนั้นล่ะแล่นไปไส อ้าว คุณเฒ่าบัวศรี
หัวของเรา ถวายบังคมเพคะ
ผมเสียตัวไม่จะเจ้าเป็นผู้เฒ่า
ออกใช่เหตุไฉนจึงได้เสด็จออกมานอกสู่ตลาดนัดชนีเหล่าเพคะ
เขาไม่เข้าใจเรื่องผี นะถ้าเข้าใจเรื่องผีแล้วจะเป็นทุกข์ตลอดชาติ
นี่อารมณ์ดีที่เลยผู้เฒ่า
องค์ชายเพคะ
ทดลองทำดีได้ดีมีที่ไหน
องค์ฉันได้ลาออกจากราชการในวัดมา
ทำชั่วได้ดีมีผลไป
ตัวหม่อมฉันเองก็มาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวและเป็นแม่ค้าขายของตลาดนัดเพคะ
ไม่มีหรอกครับพี่น้อง ถ้าคนทำชั่วแล้วได้ดี เลิกนับถือพระพุทธศาสนาไปเล
โง่เป็นตัวสิโกรธเลยผู้เฒ่า
การเจอกันครั้งนี้หาใช่เรื่องบังเอิญ
ย ไม่ต้องไปบูชาไม่ต้องไปทำบุญ
ป้าสุเป็นวาสนานะพ่อพ่อ
นะครับเพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนผิด
องค์ชาย
พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า
ตอนนี้องค์ชายยังโสดอยู่บ่เพคะ
คนทำดีได้ดี
ก็โสดที่เขาแหละคุณเฒ่า
คนทำชั่วได้ชั่ว คนดี
ตอนนี้นะครับหมอลำนะครับ
เช่นเดียวกันกับน้องสาวของหม่อมฉันเลยนะเพคะ
ชั่วได้ยาก คนชั่วก็ทำความดีได้ยาก
เขาโสด
คนดีทำความดีได้ยาก
สวย และที่สำคัญนะเพคะองค์ชาย
และคนดีก็ทำความชั่วได้ยากเพราะฉะนั้น
เป็นคนที่กิริยามารยาทเรียบร้อย
เรียบร้อย
เราก็พิจารณาตัวตนของเราว่า
ใช่ค่ะ เขาวัด
ในขณะที่เราอยู่ในสถานลาบุญ
ที่สำคัญ
ระหว่างความดีกับความชั่ว
บอกเคยคุยกับผู้สาวลักซ้ายด้วยนะเพ
อันไหนมันทำง่าย
สั่นบอกคุณเฒ่า
เอีย
คนทำความชั่วเป็นที่
วันนี้วันพระไงได้ยัย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับไม่จำกัดสถานที่ไม่ว่าเป็นวัดเป็นวาเป็นอะไรก็แล้วแต่
ขาลังถึงเลย องค์ชายเพคะ มันมีอย่างเกิดขึ้นแล้วเพคะองค์ชายอยู่หูแวว
ทำได้ในทุกที่เหมือนเปรียบเสมือนบุคคลที่กำลังดื่มน้ำผึ้ง
ที่มองฉันเราถึงยืนอยู่ตรงนี้ไงเพคะ หนูผัน
แต่น้ำผึ้งนั้นมันประกอบไปด้วยยาพิษ
ลูกสาวหม่อมฉันเพคะ
นี่บ่บัวพันนะ
ดื่มเข้าไปเมื่อได้
ผมบาดเสด็จพี่
ยาพิษจะให้โทษครับ
บ่น่าเชื่อเลยว่าคนเฒ่าสิมีลูกสาวผู้จบผู้งามถึงขนาดนี้
ยาพิษจะให้โทษ เมื่อกรรมให้ผลเมื่อไรละ
สวย คือบ่พาเขาไปเล่นในเวงในวังแหน่ผู้เฒ่า
พี่น้องจะร้องขอทันที โอ้ยกรรมนี้มีผลกรรมนี้มีจริงขออนุโมทนาบุญ
เดี๋ยว ใจเย็นผู้เฒ่าใจเย็นๆนะ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ชี
หม่อมฉันยานแดดมันมากกว่าแต่เป็นการนิยมรักต่อ
ผลจูน
โอ้
องค์ชาย
อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร100
โอ้
บาทสาธุ ขออนุโมทนาบุญกับคุณสุภจิตพวงศรีนะครับร่วมทำบุญมาอีก20
เราอีกแล้ว แปลกที่เที่ยวอะไรดอก
บาทขออนุโมทนาบุญกับนางสาวนันทการศรีเล อุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่กว้างศรีเล20 บาทเนาะรักพ่อสัก20รักแม่สัก20ก็ไม่เป็นไรนะครับนางสาวณัฐธิดาไพนางสาวนิด นางสาวณัฐธิดาโหนเวศนะครับทำบุญมาเท่าไหร่ไม่รู้ท่านไม่ได้ลงปัจจัยนะครับท่านไม่ได้ลงปัจจัยก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าท่านทำบุญเท่าไหร่นะ ขออนุโมทนาบุญกับนางสาวสุพรช่วยดีร่วมทำบุญซื้อที่ดินมาอีก40 บาทนางสาวกมลชนกพักดีอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรและขอพรจากหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ผือบัง ให้ลูกสอบติดไปโรงเรียนอีก60 บาทสาธุโอ้ยเอ้านี่1,000 บาท 1,000 บาทนะครับขอโมทนาบุญกับคุณสุพจน์อินตำแยพร้อมด้วยครอบครัวจากบ้านหนองล้านย่ามีมากมีน้อยทำกันไว้เป็นสมบัติของท่านเจ้าค่ะท่านทำน้อยท่านก็ได้น้อยท่านทำมากก็ได้มากเขาบอกว่าการทำบุญบางคนไหนมีใจศรัทธาขณะที่ให้ก็ให้ด้วยจิตเลื่อมใสใจศรัทธาเมื่อให้ไปแล้วก็ไม่เสียดายทรัพย์เพราะตนมีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาถ้าครบทั้งสามการนี้อานิสงส์ดีประเสริฐเลิศทีเดียวขอสนให้กับเจ้ากรรมและนายเวรอีก40 บาท สาธุ คุณนิตยาพืชผักหวานอุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่บุญเพ็งพืชผักหวานนะครับนี่อะไรนางพิมพ์เกสร เนื่องวันนะโอ้โหแน่นอนไหมนางพิมพ์เกสรเนื่องวันนะพร้อมครอบครัวนะครับอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรอีก300 บาทสาธุ คุณสุมาลีแสงจันดาอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนอีก100 บาทเอ้าสาธุ นางสาวเจนจิลาซ้อนพุทธาอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วอีก100 บาทสาธุ คุณเพียงใจทับทิมใสอุทิศส่วนกุศลให้แม่สมหวัง ขอเลี้ยง เขา พ่อเลี้ยงใช่ไหม นะ พ่อเลี้ยง เขางิ้ว100 บาทสาธุ ชายภูริพัฒน์อินเด็กชายภูริพัฒน์อินตำแยอุทิศส่วนกุศลให้กับปู่ย่าตายายและญาติญาติอีก100 ครับท่านที่ชอบสนุกสนานนะครับกับทางด้านหมอลำ ก็เรียนเชิญนะครับด้านข้างกองอำนวยการนั่นแหละจ้ะทางแม่ค้าทองของเราก็อย่าหันหน้าไปทางหมอลำทั้งหมดนะ นะครับหันหน้ามาทางลูกค้าที่มาทำบุญด้วยเจ้าค่ะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับตอนนี้เป็นประกาศ เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนยอหญิงขอไข่1887กรุงเทพมหานคร ครับไปเลื่อนรถด้วยนะครับ1887กรุงเทพมหานครไปเลื่อนรถด้วย รถท่านเขตขวางการจราจรเจ้าค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณธีระวุฒิ สันเพาะ นะครับอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณตาประสิทธิ์สันเพาะ เป็นจำนวนเงิน50 บาทเจ้าค่ะ50 บาท ครับร่วมด้วยช่วยกันเอ้าคณะบุญมาเลยครับมานี่เลยครับจะทำบุญบูชาพระพันเกิดนะครับจะทำบุญตักบาตรพระ108จะทำบุญพื้นที่ดินถวายวัดเอาน้องชายมาเขียนชื่อให้หน่อยจะได้อนุโมทนาบุญจ้ะมานะครับเทพไทยเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนาบุญด้วยเจ้าค่ะ
ตอนนี้นะครับเราจะไปที่สนามนะครับ
ครับก็ขอ
บั้งไฟนะครับการแข่งขันบั้งไฟนะครับซึ่งอยู่ซ้ายมือเรานี่นะครับ
เชิญชวน นะครับพี่น้องท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย
เมื่อสักครู่นะครับเป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ
หลังจากจับจองเป็นเจ้าของดอกไม้ธูปเทียนทอง
พระเจ้าใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสนามบั้งไฟกันนะครับแล้วเราก็จะไปตั้งกล้องแข่งขันกันอยู่นั่นนะครับ
หนึ่งธูปสามดอกบูชาคุณพระพุทธหนึ่งบูชาคุณพระธรรมดอกไม้หนึ่งกำนำบูชาคุณพระสงฆ์ทองคำเปลวปิดทององค์หลวงพ่อตัง100
เข้าตรงไหน สนามบั้งไฟเข้าตรงไหน
บาทสาธุ
240ดอกบ่ทันพออยู่พี่น้อง
240 นะครับโอ้โหยังไม่ลงเลยนะครับ
ไปจังไหนระบาด
ที่เป็นบรรยากาศนะครับในฐานจุดบั้งไฟนะครับ ที่บ้านหนองล้านย่ามาจากไสกันครับหลวงปู่ มาจากไสกันครับ มาจากแวงใหญ่โอมาประจำครับแวงใหญ่ค่ายก็ดังหลายค่ายนะครับแวงใหญ่นะครับ
กับรอบตัวเบาได้คือกันแล้วพี่น้องสอเวชสุวรรณ กับอยู่ตรงๆลงบ่ไกล ของสอเวชสุวรรณ มาบ้างต่อไปมา
บัวริมบึงบวกช่อช่างโบราคา55 60พร้อม
บัวริมบึงพี่น้องบวกช่อจังโบ55 60พร้อม 1 2 3ปล่อยครับ
มานี่มานี่
บัวริมบึง บวกชอช่างโบ55 60 เอ้ยสิลากออกมาก็บ่ลากลากก็ไปจ่อย เป็นตะขาแต่ละเหรอ มันยังหายากไป ลง 1 2 3ปล่อยครับ30ผ่านไปพี่น้องของ บัวที่มึงพี่น้องบวกชอช่างโบ
พี่น้องรุ่นไว้คุณนายชิคาโก
สิบหาพื้นดำเข้มพี่น้อง ครับได้เบียดได้รุ่นกันแล้วพี่น้อง
คุณนายชิคาโก65 70เขยธรรมศาสตร์
รุ่นล่อไว้รุ่นล่อไว้
65 70คือกันพี่น้องรุ่นไว้
เป็นแล้วพี่น้องของบัวที่บึงบวกช่อช่างโบลงรอเวลา255วินาที ลำโตไปดีแต่กระโนมมาหลายพี่น้องคือของ
ตอนนี้นะครับ ก็มีหลายบั้งนะครับที่สมัครไว้นะครับ 23 บั้งแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
ครับมนุษย์เป็นของปีพ้อย
ที่ยังไม่ขึ้นนะครับอยู่หน้าฐานก็มีอีกนะครับ
กับปีพ้อยพี่น้องโค้งโตลากคดมา